สวัสดีครับ baby วันคริสต์มาสนี้เรามาทำ trifle ไว้เสิร์ฟในงานปาร์ตี้กันดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นๆนะครับ ตรงไปที่ gourmetmarketthailand.com คลิกเดียวจบสดครบทุกมุมโลก ผู้ที่ถือบัตร SCBM Visa รับส่วนลดไปเลยครับ 90 บาท ไม่ต้องกรอกโค้ดให้วุ่นวายเมื่อช็อปครบ 1,500 บาท และยังสะสม M Point ได้อีกด้วยครับช็อปไปเลยครับฟินฟิน 24 ชั่วโมง ส่งตรงถึงบ้าน อยากบอกเลยว่าของที่กูเม่เขามีให้เลือกเยอะมากครับ ยิ่งในช่วงเทศกาลแบบนี้ของนำเข้าจากต่างประเทศเขาน่าทานสุดๆไปเลยครับ วันนี้ผมจะมาแชร์trick ดีๆนะครับในการทำ dessert board ถ้าไม่อยากทำ cooking นะครับ จัด dessert board ไปเลยครับนำคุกกี้ puff pastry ช็อกโกแลตมาร์ชเมลโล่มาวางจัดเรียงไว้ครับ เอาไว้เสิร์ฟตอนแขกมาบ้าน ก็สะดวกไปอีกแบบแถมยังได้ลองขนมรสชาติใหม่ๆ และเรามาทำ trifle กันต่อดีกว่าครับ ผมใช้ Pandoro ตัวนี้นะครับ เป็น sweet bread สำเร็จรูปนำเข้าจากอิตาลี จะเป็นรูปดาวแบบนี้นะครับ iconic สุดๆ แล้วก็นำมาหั่นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมพอดีคำนะครับ สิ่งที่ต้องทำอย่างเดียวนะครับ ก็คือตัวครีมครับ ผมใช้น้ำตาลไอซิ่งวิปปิ้งครีมแล้วก็ครีมชีสนะครับ ตีให้เข้ากันใส่วานิลาสักเล็กน้อย และเราก็จะได้ตัวครีมนะครับไว้ใส่ใน trifle ของเราแล้วครับนำราสเบอร์รี่แยมนะครับ หรือจะใช้แยมเบอร์รี่แบบไหนก็ได้ ใส่ลงไปครับตามด้วย Pandoro bread แล้วก็ครีมที่เราตีไปเมื่อกี้นะครับ ตัว trifle เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นเบอร์รี่สดลงไปครับแล้วผมก็ใส่บลูเบอร์รี่นะครับ แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยฉ่ำมากๆเลย และเราจะทำสองชั้นด้วยกันนะครับ แยม แล้วก็ขนมปัง ครีม และด้านบนเนี่ยเราจะ top ด้วยผลไม้สดข้างบนต้องแต่งหน้าให้สวยๆหน่อยนะครับ อาจจะต้องจัดวางนิดนึง หรือไม่ก็ทิ้งสตรอเบอรี่นะครับเป็นลูกๆไว้เลยครับด้านบน โรยด้วย icing sugar ครับ และเราก็จะได้ trifle แบบง่ายๆแล้วครับ เห็นไหมครับว่าทำไม่ยากเลย ทุกคนครับสามารถตามไปดู recipe ของผมได้ที่ gourmetmarketthailand.com ไม่ใช่แค่ของผมนะครับ มีของทีมกูเม่ด้วยเพราะมีส่วนผสมวิธีทำและ shopping list ให้ทุกคนได้ไปช็อปตามกันแล้วครับ Merry Christmas and Happy New Year นะครับ baby Enjoy วันหยุดครับ